สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่ติดตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับวันนี้ผมก็จะมา รีวิวนะครับคมสันนะครับ ID 1000นะครับ ID 16,000นะครับ ตัวนี้เป็น power amp คมสันนะครับก็ ถือว่าเป็น นะครับค่ายอีกค่ายหนึ่งของเมืองไทยที่ดัง นะครับเป็นค่ายที่ดังนะครับ คมสันเนี่ยเป็นแอมป์ที่มีหลายรุ่นนะครับมีทั้งผลิตในไทยและก็ผลิตที่ประเทศจีนนะครับส่วนน้อยนะครับที่จะสั่งจีนผลิตนะครับสำหรับ power amp คมสันนะครับเพราะว่าส่วนมาก คลาส AB นะครับเขาจะทำคลาส AB ออกมาหรือว่า AB bit นะครับซึ่ง การสั่งจีนกับเราทำเองในไทยเนี่ยต้นทุนแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ส่วนมากเราจะเห็นคมสันในหน้าตาที่เป็นแอม bridge หรือว่าแอมคลาส AB เป็นหม้อแปลงแกนเหล็ก หม้อแปลง 4 คอซะส่วนใหญ่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหม้อแปลง toroid นะครับซึ่งให้ ประสิทธิภาพไฟที่ดีแล้วก็กินไฟต่ำกว่าหม้อแปลงแกนเหล็ก ความร้อนต่ำนะครับ ตัวนี้นะครับก็สเปคคร่าวๆนะครับก็ จะอยู่ที่ พันนะครับ800 วัตต์ที่ 2 โอห์มนะครับสเปคนอกเหนือกว่านั้นไม่มีครับเพราะผมนะครับได้หาข้อมูลมาแล้วก็สเปคได้แค่นี้นะครับหาดูสเปคได้แค่นี้ครับก็ ขับ 18 ได้ข้างละ 2 อิ่มๆนะครับ ตัว คมสันตัวนี้นะครับก็จะมีพัดลมด้านหน้าด้านหลังก็ออกแบบมาได้ดีคาปาสีลูกนะครับไฟสูงนะครับตัวนี้เป็นไฟสูง นะครับทำให้เสียงที่ออกมามีพละกำลังที่ดุดันนะครับสำหรับตัวคมสันตัว ID 16,000 นะครับ ก็ด้านหลังก็ออกแบบมาได้ดีนะครับมี speakon นะครับมี ขั้ว XLR นะครับมีแจ็ค XLR แต่ผมติก็คือจะเป็นแจ็ค phone นะครับน่าจะทำเป็น XLR ทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันจะได้เป็นมาตรฐาน นะครับก็มีขั้วนำแดงนะครับ ดีหน่อยก็คือข้างหลังเครื่องเขาทำสวิตช์มาไม่เยอะนะครับก็จะมีแค่ ster bridge mono parallel นะครับก็ลูกเล่นไม่ค่อยเยอะแต่ข้อดีของการที่ไม่มีสวิตช์หลังเครื่องมาเยอะมันก็จะดีนะครับในระยะยาวก็คือ ถ้าแอมเครื่องไหนที่มีสวิตช์หลังเครื่องมาเยอะๆลูกเล่นมาเยอะๆนี่นะครับ เวลาใช้งานไปนานๆเนี่ยนะครับมันก็จะชอบมีปัญหาหลวมขอกแขกหรือว่าใช้งานไปดีบ้างเสียบ้างนะครับซึ่งในการหาอะไหล่นี่ มันก็จะหายากมากนะครับสำหรับสวิตช์เลื่อนด้านหลังเครื่องนะครับ ท่านไหนที่ซื้อ power amp ก็ให้สังเกตดูนะครับมันจะมีสวิตช์เลื่อนด้านหลังเครื่องลูกเล่นเยอะๆเนี่ยไม่ดีนะครับ เพราะว่าในระยะยาวเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับมันสึกหรอแล้วอะไหล่มันก็ไม่ได้มีมาที่จะให้เรามาเคลม นะครับหรือเปลี่ยน ได้ง่ายนะครับมันหายากมากนะครับสำหรับสวิตช์เลื่อน นะครับ งานก็จะออกแบบดูข้างในก็จะออกแบบแบบ ซอกกาวหน่อยนะครับก็จะแบบผมว่านะครับถ้าตามเนี่ยก็จะดูไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับสำหรับ คมสันตัวนี้นะครับ เป็น class H นะครับ เป็น class H นะครับ ก็ออกแบบมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ความแรงก็เร้าใจนะครับ สไตล์คมสันนะครับ เป็นแอมป์ที่เยี่ยมของไทยอีกแบรนด์หนึ่งครับ